คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระธาตุศรีสองเมือง บ้านไทยเจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ต่อไป จะมีที่ ตรัสรู้ บรรลุเป็นพุทธเจ้าน้อย มีที่ ที่หมุนพระธรรมจักร และมีที่ ที่ปรินิพพาน ด้วยหรือเปล่าเจ้าคะของพระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ในกึ่งพุทธกาล นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จง ตั้งใจให้ดีนะ ทำจิตทำใจให้สบาย ปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่าง และค่อยๆพิจารณาตาม เช่นนี้ก็แล้วกัน พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อลูกนั้นก่อเกิดขึ้นมาแล้ว และเป็นผู้ น้อมเอาพระธรรมในกึ่งพุทธกาลลงมาเผยแผ่ และเมื่อพระธรรมนั้น ก่อเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นธรรมแท้ ที่มาจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโดยตรงลงมาอย่างแท้จริง ถือว่าการกำเนิดก่อเกิด ของ องค์พระพุทธเจ้าน้อยนั้น ได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นมา เพื่อเป็นผู้แทน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมเอาธรรมของพระพุทธองค์ ลงมาสู่โลก ให้สามารถก่อเกิดกำเนิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง และเผยแผ่ออกไป อีกครั้งหนึ่งได้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เมื่อ มีที่ที่ประสูติ ที่ที่กำเนิดก่อเกิด พุทธเจ้าน้อยแล้ว ต่อไป ก็ย่อมจะต้องมี ที่ที่ลูกนั้น ได้แสดงธรรม สถานที่ ที่ ลูกนั้นก่อเกิดกำเนิด น้อมธรรมลงมา เป็นครั้งแรก ย่อมจะต้องมีเป็นแน่แท้ เมื่อถึงเวลา ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามรอบ ที่ที่ประกาศธรรมครั้งแรกนั้น ก็จะ ก่อเกิดขึ้นมา หมุนรอบ ของธรรมนั้น ให้ชัดเจนขึ้น ตามเหตุของมัน เพราะสถานที่เหล่านี้ ต่อไปจะเป็นสถานที่ ที่สำคัญ ในพระพุทธศาสนา ในยุคของกึ่งพุทธกาล ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ประการที่หนึ่ง ที่ที่ประสูตินั้นมีแล้วเพราะว่า เป็นการก่อเกิดแห่งพุทธเจ้าน้อย ผู้ถือคัมภีร์ธรรม ลงสู่โลก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เมื่อถือคัมภีร์ธรรมลงสู่โลกแล้ว ธรรมนั้น ก็ต้องมีการ หมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล เพื่อให้พระธรรมจักร กึ่งพุทธกาลนั้น ได้เผยแผ่ออกไป ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงต้องมี สถานที่ แห่งการหมุนพระธรรมจักร พระธรรมคำสอน ก็จะต้องเผยแผ่ไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย สถานที่แห่งการก่อเกิด กำเนิด ลูกนั้นมีแล้ว สถานที่ต่อไปอีกสามที่ ก็ต้องมี เช่น สถานที่ แห่งการ บรรลุธรรมเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อย ผู้เข้าใจรู้แจ้งในแก่นธรรมของพุทธองค์ จนบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าน้อยนั้น ก็ต้องมีลูก เพราะสถานที่ตรงนั้น เป็นสถานที่ ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งต่อไปผู้คน ก็จะให้ความสำคัญ และก็จะมาตามรอยเพื่อศึกษาธรรม ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย สถานที่แห่งการตรัสรู้ ก็เลยต้องมีด้วย เป็นประการที่สองพระยาธรรม ต่อไปประการที่สาม ที่ที่หมุนพระธรรมจักรก็ต้องมี เพราะเป็นที่ ที่ทำกึ่งพุทธกาลได้ก่อเกิดขึ้นใหม่ และสถานที่ที่สี่หรือประการที่สี่ ที่ที่ลูกนั้น จะดับขันธ์กลับเข้าสู่พระนิพพานก็จะต้องมี เพราะทั้งสี่สถานที่ ที่ลูกได้กำเนิดก่อเกิด ได้บรรลุเข้าถึงพระธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เผยแผ่ประกาศธรรมของพระพุทธองค์ รวมถึงที่ ที่ลูกนั้น กลับคืนสู่พระนิพพาน ที่เหล่านี้จะเป็นสถานที่สำคัญ ให้กับ ดวงจิตทั้งหลายทุกภพภูมิ เทวดามนุษย์ทั้งหลาย ได้เป็น ที่พึ่งให้กับจิตของ ทุกดวงจิตเหล่านั้น เพราะจิตทั้งหลาย จะเห็นความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เห็นถึงการก่อเกิดกำเนิดแห่งพุทธเจ้าน้อย ผู้ถือคัมภีร์ลงมา และเห็นถึงเส้นทางที่พุทธเจ้าน้อย ดำเนินตามจนเข้าถึงธรรมอันละเอียด ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการตรัสรู้ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อย และทุกดวงจิตก็จะให้ความสำคัญ กับการกำเนิดก่อเกิดพระธรรมกึ่งพุทธกาลและสามารถที่จะหมุนพระธรรมจักร ให้กับจิตทั้งหลาย ได้เข้าใจในธรรมทั้งหลาย กึ่งพุทธกาลนั้น และสถานที่ที่ลูกนั้น กลับคืนสู่พระนิพพานก็สำคัญ ฉะนั้นที่เหล่านี้ต่อไป ก็จะมีก่อเกิดขึ้นลูก ก่อเกิดขึ้นและจะเป็นที่สำคัญ ทางพระพุทธศาสนาหลังยุคกึ่งพุทธกาลไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย ยุคนี้จึงเป็นยุคแห่งการก่อเกิดกำเนิด ลูกขึ้นมาเพื่อเป็นองค์แทนพระธรรม และเป็นยุคที่พระธรรมจะกำเนิดก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้อยู่เจริญ และอยู่จนถึง สิ้นสุดพระพุทธศาสนาคือครบ ห้าพัน ปี ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมจะต้อง ดำเนินไปตามรอบตามกาลเวลา ถึงเวลาที่สิ่งใดจะก่อเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ต้องก่อเกิดขึ้น เพื่อที่ จะได้เป็นประโยชน์ไว้ในโลกสมมุติใบนี้ ให้จิตทั้งหลาย ได้อาศัย สมมุติในสิ่งที่ดี ในสถานที่ที่ดีเหล่านี้ เป็นที่พึ่งทางใจ เพื่อศึกษาธรรม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทุกคนได้เจริญศรัทธา เจริญสติและปัญญาดำเนินตามรอย เพื่อจิตทั้งหลายจะได้ อาศัยเส้นทางที่ได้ประกาศเอาไว้ หลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ เช่นทุกวันนี้ สี่สังเวชสถานที่เกิดสถานที่ หมุนพระธรรมจักรหรือตรัสรู้ ปรินิพพานในประเทศอินเดีย เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ก็ยังคงเป็นสถานที่ ที่ชาวพุทธทั้งหลายต่างไป เพื่อแสวงหาหนทางแห่งความหลุดพ้น ด้วยความศรัทธามุ่งมั่น เขาเหล่านั้นจึงเดินทางไปให้ถึงสี่สังเวชสี่สถานที่นี้ และเขาเหล่านั้น ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติสร้างความดีตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เมื่อลูกกำเนิดก่อเกิดขึ้นมา เป็นองค์แทนพระธรรมกึ่งพุทธกาล สิ่งใดที่ลูกนั้นทำย่อมเป็นหนทางเป็นลู่ทางและแนวทาง ให้ทุกคนได้เดินตามเป็นแน่แท้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย มีความสำคัญทั้งสี่สถานที่ เมื่อถึงเวลา ทั้งสี่สถานที่ก็จะปรากฏขึ้น ว่าเป็นที่ไหน และก่อเกิดขึ้นตามรอบตามบารมี ตามสิ่งที่ลูกได้ทำให้เจริญเติบโต และกว้างขึ้นด้วยการประกาศพระธรรมกึ่งพุทธกาล ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ลูกก็จง ตั้งใจทำหน้าที่ทำกิจของตน ให้สำเร็จเสร็จตามรหัสงานทุกสิ่ง แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดำเนินไปนะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกกำเนิดก่อเกิดขึ้นมา เพื่อเป็นผู้ถือพระคัมภีร์ของพระพุทธองค์ลงสู่โลก เมื่อลูกก่อเกิดขึ้นแล้ว ลูกนั้นก็น้อมนำเอาพระธรรม ของพระพุทธองค์ลงสู่โลก พระธรรมของพุทธองค์ ก็ก่อเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน และดวงจิตของลูก ก็เป็นเพียงแค่ดวงจิตสมมุติขึ้นมา ที่พระพุทธองค์วางเป็นรูปแบบชีวิตชีวิตหนึ่ง ของดวงจิตดวงหนึ่ง ให้ดวงจิตอื่นๆได้รู้จัก แล้วก็เรียนรู้ธรรมที่ลูกได้นำลงมาเพื่อพ้นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อลูกกำเนิดก่อเกิดขึ้นแล้ว สถานที่กำเนิดจึงสำคัญเพราะให้ทุกคนได้รู้ว่า พระยาธรรมิกราช พุทธเจ้าน้อยผู้ถือคัมภีร์ลงสู่โลกได้บังเกิดขึ้นแล้ว ให้ทุกคนได้รู้ว่า พระธรรมของพระพุทธองค์ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วด้วยการหมุนพระธรรมจักร และให้ทุกคนได้รู้ว่าการที่ลูกนั้น สอดแสวงหาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตามเส้นทางที่พุทธองค์วางเอาไว้จนบรรลุเข้าใจถึงธรรมอันละเอียดของพระพุทธองค์นั้นเป็นเส้นทางแบบไหน หมายถึงเส้นทางแห่งการ บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อยของลูกที่พระองค์ทรงวางแนวทางเอาไว้ให้ ลูกนั้นก็ยังคง ที่จะต้อง ดับขันธ์ปรินิพพานหรือต้องมีวันหนึ่งที่ต้องแตกดับ หรือกายนี้ต้องแตกดับไปซึ่งถือเป็นวันที่ ลูกก็ไม่สามารถน้อมธรรมลงสู่โลกโดยผ่านกายหยาบนี้ได้อีก เพราะชีวิตในกายหยาบก็มีดำเนินตามกาลเวลาของอายุขัยของมนุษย์ ฉะนั้นทุกสิ่งก็จะต้องเป็นไปตามแผนงานของพระพุทธองค์ และตัวของลูกเอง ก็ก่อเกิดเพื่อการนี้โดยเฉพาะ การน้อมธรรมมาก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ คือการให้ผู้อื่นได้รู้และเข้าใจในสภาวะของการก่อเกิดของลูก ให้ทุกคนได้เข้าถึงพระธรรมของพุทธองค์ และน้อมธรรมเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น แล้วก็ถึงซึ่งนิพพานในเวลาที่เหลืออยู่ของพระพุทธศาสนา ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้ และพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม เมื่อลูกได้รู้และเข้าใจแล้วว่า จะต้องมีสถานที่แห่งการประสูติ จะต้องมีสถานที่แห่งการตรัสรู้ จะต้องมีสถานที่ของการประกาศธรรมหมุนพระธรรมจักร จะต้องมีสถานที่แห่งการดับขันธ์กลับคืนสู่พระนิพพาน และสถานที่เหล่านี้สำคัญ ไม่ใช่เพราะตัวลูกสำคัญ แต่สำคัญ เพราะเป็นการชี้บอกถึงการก่อเกิดขึ้นแล้วในผู้สื่อธรรม เมื่อมีผู้สื่อธรรมก่อเกิดขึ้น พระธรรมก็ต้องก่อเกิดขึ้น ผู้สื่อธรรมประพฤติปฏิบัติเช่นไร จึงสามารถเข้าถึงธรรมอันละเอียดทั้งหลาย และบรรลุเป็นพุทธเจ้าน้อย สื่อธรรมลงสู่โลกได้ ผู้สื่อธรรมนั้นได้ประกาศธรรมลงสู่โลกแล้ว จึงมีที่ตรัสรู้ ใช่ว่าเป็นบุคคลสำคัญ แต่เพราะว่าธรรมเหล่านั้นสำคัญ เมื่อลูกนั้นได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นมา ได้ประกาศพระธรรมของพระพุทธองค์ ใช่ว่าสถานที่ของการหมุนพระธรรมจักรนั้น ลูกเป็นผู้สำคัญ แต่เพราะธรรมเหล่านั้นสำคัญ และลูกนั้นจะต้องกลับคืนสู่พระนิพพาน ใช่ความสำคัญอะไรในตัวในตนนี้ลูกเอ๋ย แต่เพราะการกลับคืนสู่พระนิพพานนั้นสำคัญต่างหากเล่า ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย สี่สถานที่ก็ย่อมต้องมีในกึ่งพุทธกาลเป็นตามรอบตามเหตุ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตทั้งหลายมากที่สุด ใช่เพราะมีตัวตนหรือสำคัญในตัวตนของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง พระยาธรรมเอ่ย เช่นเดียวกันกับทั้งสี่สังเวช สถานที่ทั้งสี่ที่ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำเนิดก่อเกิด และตรัสรู้หมุนพระธรรมจักรและปรินิพพาน ก็มีไว้ เพียงเพื่อให้ได้ประโยชน์แก่ดวงจิตทั้งหลาย ใช่ว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะให้ความสำคัญหรือมีความสำคัญอะไร สิ่งทั้งหลายจึงเป็นเพียงสภาวะ ของการช่วยเหลือจิตอื่นเท่านั้นละลูก เมื่อลูกได้เข้าใจถึงความสำคัญในพระธรรมและการฉุดช่วยแล้ว ลูก ก็พอจะน้อมไปฝึกฝนปฏิบัติตามเข้าใจตามได้ตามนี้ว่า ควรจะมีและจะมีทั้งสี่สถานที่ เพียงแต่ว่าทุกที่ก็จะกำเนิดก่อเกิดตามรอบของมันนะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา ชี้ทางบอกทางแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้เข้าใจ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องขอลาก่อนเอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะสาธุ